ผีหื่น
ตามมาหลอน
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเรื่องนี้ออกจะสิบแปดบวกหน่อยๆ เป็นเรื่องราวของคุณดีครับ คุณดีเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน สมัยเราอายุ ยี่สิบสี่ ปี เรารับงานพริตตี้ค่ะ ก็ต้องเดินทางบ่อยๆ ขึ้นเหนือลงใต้บ้างเป็นปกติ ตอนไปพักโรงแรมก็เคยเจอเสียงแปลกๆ เงาแวบๆบ้าง ก็ไม่ได้อะไร เพราะชินแล้ว แต่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังนี้ คือแปลกที่สุดที่เคยเจอมาค่ะ เรารับงานพริตตี้ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ก็ไปกันหลายคนค่ะ ได้พักที่โรงแรมเล็กๆ ใกล้กับสถานที่จัดงาน ตอนไปถึงก็เย็นแล้ว หลังจากทานข้าวกันเสร็จ เราก็ขอแยกตัวเข้าห้องเลย เพราะเหนื่อยจากการเดินทางมาแล้วทั้งวัน แต่คนอื่นๆก็ยังไปเที่ยวต่อ เราอาบน้ำเสร็จ ก็โทรคุยกับแฟน จนถึงราวสี่ทุ่มก็ปิดไฟเข้านอนค่ะ นอนหลับไปได้นานหรือเปล่าไม่รู้ อยู่ๆ เราก็รู้สึกเหมือนผีอำ ซึ่งปกติเราก็เคยถูกอำอยู่บ้าง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกครั้งค่ะ เพราะเราขยับตัวไม่ได้ เราลืมตาได้ แต่ก็ไม่เห็นอะไร เพราะปิดไฟห้องมืดสนิท จากนั้นเราก็รู้สึกเตียงที่ยวบลงค่ะ พร้อมกับมีมือ มือแบบมือใหญ่ๆ สองมือมาจับที่เอวของเรา ก่อนจะค่อยๆลูบขึ้นมาทีละนิด ทีละนิด จนมาขยำที่หน้าอกของเรา แต่สัมผัสคือผิวชนผิวเลยนะ ทั้งๆที่เราใส่เสื้ออยู่ ตอนนั้นคือเราตกใจมาก ไม่ได้ฝันไปแน่ๆ คิดในใจ แม่งใครเข้ามางัดห้องหรือเปล่าวะ ตอนนั้นคือกลัวว่าจะเป็นพวกโรคจิต มันขยำที่หน้าอกเราอยู่พักใหญ่ เราพยายามดิ้นก็แล้ว นอนนิ่งๆก็แล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล จนสุดท้าย เหมือนมันจะหลุดไปเอง เราก็รีบลุกขึ้นมาแล้ววิ่งไปเปิดไฟ ปรากฏว่าในห้องไม่มีใครเลย แล้วประตูก็ยังล็อกอยู่ แถมยังมีโซ่คล้องไว้เหมือนเดิม แต่เราก็ยังไม่ได้อะไร เพราะเข้าใจว่าก็ผีอำแหละ แต่มันมาแปลกหน่อยเท่านั้นเอง แล้วเราก็นอนต่อ เพราะต้องทำงานเช้า แถมยังต้องนอนที่นี่อีกหลายคืน วันต่อมา เราก็ไปทำงานตามปกติ แล้วก็กลับห้องมาตอนค่ำๆเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนคนอื่นก็ไปเที่ยวอีก ส่วนเราก็กลับมาคนเดียว อาบน้ำเสร็จ คุยกับแฟนเสร็จ เข้านอน เหมือนเดิมเป๊ะ ปรากฏว่ามาอีกแล้วค่ะ แขกไม่ได้รับเชิญ รอบนี้มันมาค่อมเราไว้อีกแล้ว เราขยับไม่ได้เลย สองมือมันลูบจากเอว ไล่ขึ้นไปบีบเค้นอย่างมันมือ เพิ่มเติมวันนี้คือมันดูดด้วยค่ะ ถ้าเป็นคนนี่คือหื่นมาก เรารู้สึกได้ถึงการดูดที่รุนแรงทั่วหน้าอกเรา ทั้งบีบทั้งดูด จนเราเริ่มไม่ไหวแล้ว คือกลัวก็กลัว โมโหก็โมโห ท่องบทสวดอะไรไป ก็ไม่ได้ผล พอจากข้างบน มันเล่นจนพอใจ มันเริ่มลูบลงมาข้างล่างบ้าง คือเรารู้สึกได้แบบชัดเจน ไม่ใช่มโนไปเองนะ มันลูบของเราแบบไม่กลัวเราจะเจ็บหรืออะไรเลย เราต้องทนแบบนั้น จนเราหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ มารู้ตัวอีกทีคือ เพื่อนมันกลับมาจากเที่ยว แล้วมาเคาะประตู เราก็เปิดให้เพื่อนเข้ามา แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำ และเราก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็นค่ะ คือเราเปิดเสื้อขึ้นมาดู โอ้โห มันมีรอยจ้ำแดงๆ ที่เป็นรอยดูดทั่วหน้าอกเราเลยค่ะ ในใจก็แบบขนลุกวาบขึ้นมา เพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มันคือของจริง แล้วอีกอย่าง พรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องทำงานด้วย เลยต้องหาเสื้อข้างในมาใส่ กลัวคนจะเห็นรอย คืนต่อมาเราเลยไม่กล้านอนแล้ว ก็เลยหาอะไรดูไปเรื่อย จนเช้า ก็ผ่านไปไม่มีอะไร แต่ทีนี้พอตอนเช้าต้องมาทำงาน ยืนทั้งวัน กลับไปห้องอีกที เราเลยเผลอนอนหลับไปแบบไม่รู้ตัวบนโซฟา หลับลึกแบบไม่น่าตื่น แต่ก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ระหว่างขาของเราค่ะ ตอนนั้นคือชุดที่ใส่นอนเป็นชุดแสกสั้น รู้สึกได้ถึงลิ้นที่มาสัมผัสส่วนล่าง แบบเนื้อแนบเนื้อ ทั้งที่เราก็ใส่กางเกงในอยู่ คือเราลืมตาได้ พอจะขยับอะไรได้นิดหน่อย แต่คราวนี้มันเหมือนกับว่าเราง่วงจนต้องหลับตาลงอีก พอหลับไปนิดนึงก็รู้สึกเหมือนเดิมอีก คือมันมาลูบมาเลียเรา แล้วก็เหมือนเราจะหลับลึกไปเองเพราะความเหนื่อย บวกกับความไม่ได้นอนเมื่อคืนก่อน ทุกอย่างมันเหมือนปิดสวิตช์ ถึงตอนเช้าอีกวัน เพื่อนปลุกเราไปเตรียมตัวเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้าย จบงานคือต้องเดินทางกลับแล้ว เราเข้าห้องน้ำไป คือรู้สึกได้เลยว่าข้างล่างมันแฉะๆ ทั้งนี้เราก็พยายามจะคิดแบบวิทยาศาสตร์นะคะ เหมือนฝันเปียกของผู้ชายหรือเปล่า แต่พอคิดแบบนั้นก็จะถูกหักล้างด้วยรอยดูดที่หน้าอก ซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้นเองได้ คือเราก็เคยโดนดูดไง ถึงได้รู้ ผ่านไปหลายเดือน เราก็ได้ไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เคยโดนคล้ายๆกัน แต่ของมันเหมือนจะหนักกว่า เพราะถูกสอดใส่เข้ามาเลย เสียวจริง เจ็บจริง ทั้งดูดทั้งกัดทั้งข่วน มันบอกเราว่ามีคนเคยบอก แบบนี้อาจเกิดจากพวกเล่นผี ของขลัง ทดลองวิชาด้านมืด ส่งผีมารบกวน ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ แต่เราแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟัง ว่าเรื่องแปลกๆแบบนี้มันก็มีด้วยค่ะ